โอเค อันนี้คือหัวข้อที่เราเตรียมมาจะเป็นโรงเรียนใหม่ที่น่าผิดหวังของ Blue Archive ต้องขอออกตัวก่อนว่า Blue Archive มันเปิดเกมมาได้ 4 ปีกว่าแล้วใช่ไหมแล้วตอนนี้มันมีโรงเรียนเปิดตัวออกมาใหม่ค่อนข้างจะเยอะ มันเลยเป็นส่วนที่บางครั้งเราเห็นอะไรบางอย่าง แล้วเรารู้สึกเหมือนกับเราเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน ภาพซ้อนของตัวละคร ภาพซ้อนของเนื้อเรื่อง มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ถ้าเกิดคุณเปิดเกมมานาน ซึ่ง Blue Archive ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ออกมาค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งการเปิดโรงเรียนใหม่ที่ชื่อว่า Wild Hunt ตรงนี้มันเป็นที่พูดถึงในระดับหนึ่ง ก็คือ Character Design ถ้าเกิดเราเปิดออกมาแล้ว เราจะแซวว่าเหมือนกับตัวละครบางตัวใน Blue Archive มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมในมุมมองของคนเล่น แต่ถ้าเกิดมันเหมือนกันเยอะเกินไปล่ะทำไมเขาออกตัวละครที่เหมือนกับเกมตัวเองออกมา ถ้าเกิดให้เทียบของโรงเรียน Wild Hunt เราจะมีเรสะสีเขียว เราจะมีลูกของมิกะกับนางงิสะ เราจะมีแก๊งขนมหวานดาวเกรด พอเห็นภาพยังว่าที่เขาบ่นกันตอนนี้คืออะไร ก็คือ character ของตัวละครในโรงเรียน Wild Hunt มันดูไม่ค่อยสดใหม่สักเท่าไหร่ ยกเว้นคาโนเอะกับเอริที่เป็นที่พูดถึงแต่คนก็ยังยอมรับว่าเขาออกแบบมาดี ถ้าเกิดคุณถามว่าคนไม่ชอบริสึกันเหรอ คนชอบตัวละครโลลิคนนี้ก็ได้รับความนิยมพอสมควร แต่มันมีภาพซ้อนของเรสะ ดูยังไงก็เรสะ มันเป็นเรสะสีเขียว ถ้าเกิดมันมีแค่คนเดียว เราก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะมีมิโยะที่ดูยังไงก็อาจจะเหมือนลูกของนางิสะกับมิกะ มี fan art ตรงนี้ออกมาค่อนข้างจะเยอะ มีกองอวย2คนนั้นก็รู้สึกว่าปกตินี่นาเรามีตัวละครที่เหมือนกันเหมือนกับที่ตอนเราแซวว่าคิเคียวเป็น Japanese คาซึสะเราแซวว่าเรนเกะเป็น Japanese เนรุทำไมพี่ไม่มีปัญหากับ2คนนี้ แต่ว่ามีปัญหากับมิโยะกับริสึแทน ตอนคิเคียวกับเรนเกะเราแซวเอาฮามันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น ต่อให้มันเป็นสาวผมดำหูแมว แต่ว่าคิเคียวกับคาซึสะเรายังไม่เห็นภาพซ้อนกันขนาดนั้น แต่ริสึกับเรสะนี่คือเหมือนกับมึงเอามาเปลี่ยนสีผมแล้วขายเลยอะแม่งเหมือนเหี้ยๆมันเลยกลายเป็นว่าตรงเนี้ยมีคนขุดประเด็นเรื่องนี้ออกมาใช่ไหมว่าการที่ character มันเหมือนตัวละครในเกมตัวเองอะแม่งแปลกมันควรจะเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดเปิดไปนานมากๆแบบ 6-7 ปี หรือไม่ก็แบบไม่มีลูกเล่นจะเล่นแล้วอะถ้าเกิดมันไม่มาต่อกัน ผมว่ามันจะไม่มีกระแสแรงขนาดนี้เว้ยคุณ ที่มันจุดไฟยิ่งกว่าอะไรก็คือ การมาของคลาสเว้ยคุณ การมาของการเข้าคลาสของโรงเรียน Wild Hunt มันจำเป็นจะต้องมีนักเรียน Wild Hunt อยู่ในนั้นอยู่ใน ID คุณ ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถเข้าคลาสของโรงเรียน Wild Hunt ได้ แล้วโรงเรียน Wild Hunt ไม่มีตัวแจก ไม่มีตัวละคร2ดาว ไม่มีตัวละคร1ดาว ไม่มีอะไรเลย ถ้าเกิดมึงไม่กดกาชา เห็นภาพยังว่าทำไมคนก็บ่นกัน character design อ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องรองไว้คุณ แต่มันเป็นเรื่องรอง ในตอนที่มันกำลังมีบางอย่างคุกรุ่นอยู่ มันก็เลยกลายเป็นไฟลามทุ่ง อันนี้ให้ผมเดาแบบง่ายๆนะเขาจะรีบขายโรงเรียน Wild Hunt ไปทำไม นี่แหละ คือมันเป็นส่วนที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดเลยเว้ยคุณก็คือเขารีบขาย Wild Hunt ทำไมวะ คุณเก็บของดีไว้มันก็ดีอยู่แล้วปะ
รู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการชะลอให้มันทันเซิร์ฟ global อ่ะมึงจะข้ามมึงก็ข้ามไปมันไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเราเคยพูดไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมตอนที่เรารู้สึกว่าเขากำลังเตะถ่วงเพื่อรอเซิร์ฟ global มันคือช่วงนี้ไว้คุณ ตอนที่เอาตัวละครที่ยังไม่มีชุด 2 ออกมาแล้วก็เนื้อเรื่องธรรมดาไม่ได้สนุกขนาดนั้น เนื้อเรื่องของจูลี่พาร์ทไทม์ไม่สนุก เนื้อเรื่องเบสบอลไม่สนุก มันก็พออ่านได้แต่ว่ามันไม่ได้สนุกขนาดนั้นไว้คุณ เพราะฉะนั้นวิธีที่มึงจะทำมึงก็ทำแบบนี้สิวะ เอาตัวละครที่ยังไม่มาสักทีอ่ะคือถ้าเกิดเขาจะใช้ไม้ตายในการรอเซิร์ฟ global มันมีวิธีรอที่ดีกว่านี้แล้วมึงจะไม่โดนด่าด้วยฮัลโหล โรงเรียนใหม่ที่น่าผิดหวัง ตอนนี้เรามีมิโยะกับริสึไปแล้วใช่ไหมข้างๆ เรามีเด็กรถไฟด้วย คุณอาจจะงงว่าทำไมเด็กรถไฟมันถึงมีดราม่าได้ทั้งที่มันผ่านไปแล้วใช่ไหมก็คือตอนที่มันมีดราม่าของ Wild Hunt มันมีกระแสที่พูดถึงเด็กรถไฟอยู่ด้วย เด็กรถไฟมันจะเป็นส่วนที่ใครเล่นอีเวนต์มาแล้ว ดูออกเลยว่ามึงรีบขายโดยที่ไม่เตรียมตัวหาอะไรมาเลย เนื้อเรื่องอีเวนต์ไฮแลนเดอร์มันเป็นเนื้อเรื่องอีเวนต์เปิดโรงเรียนใหม่ที่ไม่ได้อะไรข้อความใหม่เกี่ยวกับไฮแลนเดอร์เลยแม้แต่น้อย อันเนี้ยเขาไม่มีปัญหาเรื่องดีไซน์นะ ดีไซน์ของเด็กรถไฟทุกคนโอเค ทุกคนร้องไห้หมดตอนเห็นฮิคาริโนโซมิแล้วพอเห็นอาโอบะทุกคนก็เป็นบ้ากันไปหมดอีเวนต์ของโรงเรียนไฮแลนเดอร์ตอนที่เล่นปุ๊บผมไม่รู้สึกถึงความเป็นโรงเรียนใหม่เลยแม้แต่น้อย ถ้าเกิดคุณบอกเอ้ยพี่ตอนที่อีเวนต์ของโรงเรียนอื่นมามันก็ไม่ได้แบบนี้หรือเปล่านะ แต่คุณอย่าลืมว่าเขาทำแบบนี้กับโรงเรียนหลายอันที่ยังไม่มีเนื้อเรื่องอย่างซานไห่จริงที่ Absolute Cinema ไม่มีเนื้อเรื่องหลักไม่ไปโผล่ในเนื้อเรื่อง final แต่เนื้อเรื่องอีเวนต์ของตัวเองแซ่บหลายอร่อยมากเนื้อเรื่องของโรงเรียนซานไห่จริงแม่งโคตรสุดของ
Nice.
Wild Hunt แล้วก็ยังมีคนที่อยู่ใน NPC Jail ไม่ว่าจะเป็นอากิระไม่ว่าจะเป็นเรนะไม่ว่าจะเป็นซึมุกิเราได้เห็นแบบนั้นของ Wild Hunt ไว้คุณแต่ไฮแลนเดอร์ไม่มีแม้กระทั่งซูโอที่คิดว่าน่าจะโผล่มาแจมก็ไม่มาเนื้อเรื่องของไฮแลนเดอร์เราไม่ได้อะไรของไฮแลนเดอร์ติดไม้ติดมือมาเลยแม้แต่นิดเดียวอะตอนที่ไลฟ์อ่านเนื้อเรื่องอะผมพูดไปแล้วก็คือถ้าเกิดตอนที่4มึงยังอยู่กับการหารถไฟกูจะด่าแล้วนะ อย่าว่างั้นงี้เลยนะถ้าเกิดมันจะวนอยู่ตรงนี้อีกหน่อยผมจะด่าแล้วนะเนื้อเรื่องแม่งวนในอ่างมา3ตอนแล้วไอสัตว์ไฮแลนเดอร์เราจะบ่นเรื่องของอีเวนต์ว่าเหมือนกับเขาชุบมือเปิบตอนที่กระแสเด็กรถไฟมันมาไว้คุณแต่ว่าเขาไม่เตรียมตัวอะไรมาเลยอะเราอ่านปุ๊บเราไม่ได้ข้อมูลอย่างอื่นเกี่ยวกับไฮแลนเดอร์อะไรเข้ามาเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่เราเสียดายคือเราอะเห็นไฮแลนเดอร์ในเนื้อเรื่องของอบิดอสใช่ไหมเราอินมากเลยนะผมแบบไอ้เชี่ยผมแม่งอยากรู้จักโรงเรียนไฮแลนเดอร์สุดๆเลยเว้ยคุณเราได้เห็นว่าอ๋อโรงเรียนไฮแลนเดอร์มันยังไม่มีประธานนักเรียนเพราะว่าตอนที่พ่อบ้านโผล่มาหาโนโนมิบอกว่าเดี๋ยวจะให้กลับไปเป็นประธานนักเรียนของไฮแลนเดอร์ใช่ไหมผมก็นึกว่าเนื้อเรื่องอีเวนต์เนี่ยกูจะได้รู้จักสักหน่อยว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรไม่ มีสักนิดเดียวก็ไม่มีใครเป็นประธานนักเรียนไฮแลนเดอร์ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรหน้าตา map โรงเรียนเป็นยังไงไม่กูไม่ได้เห็นอะไรเลยผมไม่ได้บอกว่าอีเวนต์นี้มันไม่สนุกนะมันไม่น่าจดจำคนอ่านเสร็จปุ๊บคุณจำได้แต่อะไรเอาบะปากแซบนอกจากนั้นคือมึงจำเหี้ยอะไรกับอีเวนต์ไม่ได้เลยถ้าเกิดเขาไม่เปิดตัวเอาบะนะผมว่าอีเวนต์นี้เจ๊งอีเวนต์นี้ไม่สนุกสักนิดเดียวเว้ยคุณเพราะโรงเรียนคือทั้งคีวอทอสน่าจะเป็นรถไฟคืออันเนี้ยเราพอรู้ตรงนั้นไปแล้วใช่ไหมแต่เราอยากรู้เพิ่มเว้ยว่าไฮแลนเดอร์เขาอยู่กันยังไงมีใครทำตำแหน่งอะไรบ้างทำไม2คนนี้ถึงขึ้นมาเป็นผู้บริหารได้หรือว่าด้านอื่นที่เรายังไม่เคยเห็นของ2คนนี้ไม่เรื่องอีเวนต์อ่านจบปุ๊บเรารู้จัก2คนนี้เท่าเดิมเลยสิ่งได้รู้จักคือเอาบะแซบอยากเห็นไฮแลนเดอร์ปะทะโอเดสซีเลยครับใช่ใช่ไหมคือตอนนี้มันมีคนที่กังวลส่วนนี้ด้วยนะเว้ยคุณก็คือถ้าเกิดโรงเรียนไฮแลนเดอร์มันไม่มีขอบเขตเนื้อเรื่องมันก็เลยอยู่แต่ในรถไฟเท่ากับว่าถ้าเกิดมึงเปิดโรงเรียนเดินสมุทรโอเดสซีมึงก็จะอยู่ในเรือสำราญเหรอมันก็ต้องมีศูนย์ที่เหมือนกับศูนย์รวมของเรือทุกลำที่จะปล่อยไปที่ไหนปะไฮแลนเดอร์มันก็ต้องมีเว้ยเหมือนกับสถานีกลางบางซื่ออะไรเงี้ยนะให้เปรียบเทียบง่ายๆมันจะต้องมีศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดที่ทุกคนแม่งจะต้องอยู่ที่นั่นแล้วต้องรับคำสั่งที่นั่นของไฮแลนเดอร์มันไม่พูดถึงเลยก็อาจจะรอทำเนื้อเรื่องหลักทีเดียวก็ได้นะครับแล้วทำไมไม่ขายตอนเนื้อเรื่องหลัก
เออ
คือผมเข้าใจหมดเลยนะผมเข้าใจหมดเลยนะที่คุณกำลังจะสื่อแต่ว่าถ้าเกิดไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งขายสิวะคือ first impression แม่งสำคัญมากสำหรับผมเลยนะเว้ยคือดีไซน์ดีเนื้อเรื่องไลท์ทูดีก็ดีเนื้อเรื่องสายใยก็ดีแต่ว่าเนื้อเรื่องอีเวนต์มันไม่ได้อะโรงเรียนใหม่อาจจะเป็นเนื้อเรื่องอีเวนต์หมดแล้วไม่ซื้อว่ะคือผมอยากให้การเปิดเนื้อเรื่องโรงเรียนใหม่มันอยู่กับเนื้อเรื่องหลักเท่านั้นเว้ยคุณคือผมเข้าใจว่ามันจะมีคนบอกว่าเอ้ยพี่การที่มันอยู่ในเรื่องหลักถ้าเกิดมันขายไม่ดีเขาจะปล่อยทิ้งไม่ได้ <laughs> ก็คือเนื้อเรื่องหลักมันเป็นสิ่งที่การันตีว่าจะมี part 2แต่ถ้าเกิดมันกากเราก็ต้องทำให้มันดีขึ้นซึ่งเราอาจจะยากกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดมันเป็นเนื้อเรื่องอีเวนต์เราสามารถเทได้เดี๋ยวนะเมื่อกี้มี donate เข้ามากะจะขายแฝดรถไฟแต่คนนั้นชอบเอาบะมากกว่าเฉยเลยคือเด็กรถไฟเอาบะมันคือ the แบกไว้คุณที่เนื้อเรื่องเด็กรถไฟมันสนุกได้เป็นเพราะเอาบะตัวละครปากแซ่บปกติตัวละครที่พูดในบัวไคพูดใช้ศัพท์ที่ค่อนข้างจะอ้อมโลกแต่เอาบะคือต่อยหน้ามึงเลย <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับให้สรุปก็คือตอนนี้ของ Blue Archive มันจะมีกระแสที่คนรู้สึกผิดหวังกับโรงเรียนใหม่ของ Blue Archive ทั้ง2โรงเรียนเลยโรงเรียน Highlander คนผิดหวังกันด้านเนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลยมีเด็ก3คนที่เดินหารถไฟที่หายไปแค่นั้นจบเราไม่รู้จัก Highlander เพิ่มขึ้นเราไม่เห็นตัวละคร NPC อื่นเราไม่รู้ว่าใครเป็นประธานนักเรียนเราไม่รู้ว่าเขาจัดการบริหารยังไงใน Highlander ส่วนของ Wild Hunt เนื้อเรื่องครึ่งแรกที่เป็นบทคาโนเอะดีไซน์เนื้อเรื่องมันสนุกเรารู้สึกว่า Wild Hunt มันเป็นลูกรักตั้งแต่ที่เขาปล่อยโรงเรียน Wild Hunt ออกมาเลยมันมีการเข้าคลาสมันมี cutscene มันไม่ได้เห็นภาพของโรงเรียนอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันโอเคแต่ครึ่งหลังมันมีการเล่นง่ายเกินไปที่ผู้เล่นเขารู้สึกว่าไม่โอเคก็คือเรามีริสึที่มันดูยังไงก็เรสะสีเขียวไว้คุณเหมือนแบบเหมือนจนเกินไปแล้วมันมาพร้อมกับเนื้อเรื่องที่ไม่สนุก timing ที่ไม่โอเคมันเลยกลายเป็นทุกอย่างที่มันคลุกรุ่นออกมามันระเบิดออกมาไว้คุณ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดได้พูดจริงๆเลยนะน้องริสึเนี่ย Live 2D น่ารักมากผมแทบจะแตกกับ Live 2D ของริสึได้เลยอะแบบว่าไม่อดทนไว้
อ่ะ
<laughs> หมายถึงใจแตกใจแตกใจแตกไม่ไหวแล้วคือตอนแรกอะผมเห็นดีไซน์ของริสึแล้วรู้สึกธรรมดาใช่ไหมพอเห็นบท
พูดอะไรนะ
Live 2D ของริสึแล้วแบบโอ้โหแม่งแทบจะมือลั่นมือสั่นจดลง list ที่อยากได้เลย <chuckles>